วันนี้ค่ะจะมาแนะนำตัวช่วยในการช่วยจัดระเบียบตู้เย็นนะคะ รวมถึงตัวช่วยในการช่วยคงสภาพนะคะ รักษาความสดสะอาดปลอดภัยนะคะ ให้กับผลไม้และก็พวกผักด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอิ๋ว AIWY CHANNEL นะคะ วันนี้ค่ะอิ๋วจะชวนทุกคนนะคะ มาจัดตู้เย็นกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าอิ๋วนะคะ เคยประสบปัญหากุมขมับค่ะว่าของเดิมนะคะก็ยังกินไม่หมด ของใหม่ก็ซื้อเข้ามาเพิ่มแล้ว และกว่าจะเห็นอีกทีนึงของที่อยู่ด้านในนะคะ ก็หมดอายุไปแล้วค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำตัวช่วยในการช่วยจัดระเบียบตู้เย็นนะคะ รวมถึงตัวช่วยในการช่วยคงสภาพนะคะ รักษาความสดสะอาดปลอดภัยนะคะ ให้กับผลไม้และก็พวกผักด้วยค่ะ กับของราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะ แล้วก็ของบางอย่างนะคะ จะเป็นของรีไซเคิลค่ะ มาดูที่ตัวช่วยแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกตะกร้าพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราคาแบบหลักสิบนะคะ ซึ่งเลือกตะกร้าแบบไหนก็ได้ แต่ว่าอิ๋วแนะนำนะคะ ควรจะเป็นตะกร้าสีขาวจะได้แบบดูสะอาดสะอาดนะคะ แล้วก็แนะนำที่เป็นช่องๆแบบนี้ เพื่อที่เราใส่อะไรลงไปนะคะ ก็จะได้หยิบใช้ง่ายด้วยนะคะ บางทีเราเป็นคนจัดเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแบบของอะไรอยู่ตรงไหน แต่บางทีคุณพ่อบ้านมาใช้คนในบ้านมาหยิบนะคะ ก็สะดวกมากยิ่งขึ้นถ้าเรานะคะ จัดของแล้วก็เห็นได้ง่ายนะคะ ว่าของแต่ละอย่างอยู่ที่ไหนนะคะ ต่อมาค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ก็จะเป็นกล่องนะคะ หลากหลายรูปทรงแบบนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่แนะนำก็ควรจะใช้แบบใสนะคะ เพื่อที่เหมือนเดิมที่อิ๋วบอกนั่นแหละค่ะ ก็คือเราจะได้รู้ด้วยว่าเราใส่อะไรลงไปนะคะ ตัวช่วยต่อมาค่ะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ อันนี้จะเป็นกล่องรีไซเคิลนะคะ เป็นกล่องข้าวนั่นเองค่ะ ก็อิ๋วเห็นว่าเขามีหลากหลายช่องใช่ไหมคะ อิ๋วว่าอิ๋วจะนำมาใส่พวกพริกนะคะ หรือว่ากระเทียมค่ะ แล้วเขาว่ามีฝาปิดพอดีเลยนะคะ แล้วฝาปิดของเขาก็จะเป็นแบบใสด้วย ดังนั้นเวลาที่เราใส่อะไรลงไป ก็จะเห็นนะคะ แล้วฝาปิดแบบมิดชิดมากๆแบบนี้ก็เป็นการคงความสดของพริกนะคะ ของผักที่เราใส่ลงไปด้วยค่ะตัวช่วยอีกต่อมานะคะ ก็จะเป็นพวกนี่ค่ะ เป็นแบบว่ากระบอกนะคะ แบบสูญญากาศแบบนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าสูญญากาศหรือว่าแบบว่าที่แบบอากาศแบบว่าเข้าไปข้างในอ่ะได้แบบลำบากแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคงความสดได้ดี จริงๆการจัดระเบียบเนี่ยไม่ต้องใช้แบบตะกร้าก็ได้ เราใช้กล่องนะคะ เราใช้กระบอกแบบหลากหลายรูปทรงนะคะ ก็จะช่วยจัดระเบียบตู้เย็นได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็น่ามองด้วยนะคะ กล่องเล็กๆแบบนี้ก็ควรจะต้องมีเอาไว้นะคะ เวลาเราใส่เครื่องแกงนะคะ ก็ช่วยได้อย่างดีนะคะ กล่องอีกแบบหนึ่งที่อิ๋วนำมารีไซเคิลก็คือเป็นกล่องไอศครีมนะคะ ที่แบบเราทานหมดแล้วแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ก็นำมาใส่อันนี้อิ๋วนำมาใส่เป็นพวกแบบ พริกแกงนะคะของสดก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็พวกน้ำตาลนะคะกล่องซิปล็อกถ้ามีได้ก็ดีค่ะเพราะว่าอันนี้อิ๋วจะไว้ใส่ของสดนะคะซิปล็อกปิดสนิทแบบนี้เวลาที่เรานำไปแช่นะคะในห้อง freeze เนี่ยก็จะทำให้กลิ่นของสดเนี่ยไม่คุ้งฟุ้งออกมานะคะทำให้เวลาที่เราแช่พวกของสดนะคะแล้วอิ๋วก็จะแบบว่ามีพวกไอศครีมแช่อยู่รวมกันกลิ่นก็ไม่ปะปนกันด้วยนะคะอีกหนึ่งตัวช่วยที่อิ๋วคิดว่าควรจะต้องมีนะคะก็คือเป็นนี่ขวดพลาสติกนะคะที่เราดื่มน้ำหมดเรียบร้อยแล้วสามารถจะมาทำให้ผักของเราเนี่ยคงความสดนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะคะว่าทำอย่างไรง่ายแสนง่ายค่ะ ถ้าเป็นกล่องที่อาจจะเป็นสีสันนะคะหรือเราอาจจะแบบอันนี้ก็ไม่ได้เป็นสีสันมากแต่อาจจะมองดูได้ยากว่าของด้านในคืออะไรนะคะหรือของพวกนี้เอ๊ะมันมีสติกเกอร์ของเขาติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะถ้าเรานำมารีไซเคิลแล้วเราไม่สามารถจะแงะขอป้ายออกได้นะคะก็ใช้วิธีการเขียนค่ะเขียนโน้ตเลยว่าของที่อยู่ด้านในคืออะไรนะคะเราก็จะได้เห็นได้ด้วยว่าของด้านในคืออะไรก็เหมาะแก่การใช้งานค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะอิ๋วก็จะเปิดตู้เย็นนะคะแล้วก็ลำเลียงของนะคะออกมาแยกไว้ก่อนค่ะแล้วก็จะแยกของออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกคือของที่เรายังจะคงไปต่อกับส่วนที่2ของที่เราจะโละทิ้งนะคะพอหลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำชั้นต่างๆนะคะมาล้างเช็ดให้แห้งค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอิ๋วก็ได้ล้างนะคะพวกชั้นต่างๆเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผึ่งเอาไว้ให้แห้งค่ะระหว่างที่อิ๋วรอนะคะอิ๋วก็จะมาทำความสะอาดภายในตู้เย็นนะคะอุปกรณ์ที่อิ๋วใช้นะคะก็จะเป็นน้ำนะคะน้ำสะอาดเนี่ยนะคะแล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานเล็กน้อยหรือบางบ้านนะคะจะใช้น้ำเปล่าผสมกับน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะและอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ นะคะอันนี้ก็แนะนำนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นห้องครัวหรือว่าภายในตู้เย็นอิ๋วก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยช่วยในการทำความสะอาดด้วยนะคะส่วนภายนอกนะคะอิ๋วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ สำหรับฉีดภายนอกก็จะทำให้ตู้เย็นของเราเนี่ยเงางามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวนี้เนี่ยลดรอยนิ้วมือด้วยนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยอ๋ออีกนิดนึงลืมค่ะลืมอันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ช่วยสำหรับขอบยางตู้เย็นค่ะ ก็ใช้เป็น ยาสีฟันนะคะแล้วก็แปรงสีฟันก็จะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่บ้านของตัวเองเลยนะคะก็จะทำให้ขอบยางนะคะไม่มีความดำไม่มีคราบรานั่นเองแล้วก็ยืดอายุขอบยางของตู้เย็นด้วยค่ะส่วนนะคะอย่างเช่นกุ้งนะคะทุกคนอิ๋วก็จะใช้กล่องแบบนี้นะคะแล้วก็หัวกุ้งนะคะอิ๋วสังเกตนะคะตอนที่อิ๋วอะตอนที่แบบแรกๆเริ่มเลยนะคะแบบไม่รู้เรื่องเลยก็คือเวลาซื้อของสดมาก็คือล้างให้สะอาดแล้วก็บรรจุใส่กล่องนะคะกุ้งอาจจะเน่าเสียแบบเร็วมาก3วันก็เน่าเสียแล้วนะคะแต่ว่าพออิ๋วเด็ดหัวกุ้งออกนะคะแล้วก็แบบโรยเกลือเล็กน้อยค่ะแล้วก็ปิดฝาให้แน่นแบบนี้นะคะกุ้งก็จะอยู่ได้ถึง5วันหรือไม่ก็คือ1สัปดาห์เลยนะคะ อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะที่จะใช้ในการจัดระเบียบตู้เย็นนะคะก็จะเป็นชั้นแบบนี้ค่ะแทนที่เรานะคะจะนำพวกเครื่องปรุงซอสต่างๆเข้าไปอยู่ในตู้เย็นนะคะเราจะใช้ชั้นพวกนี้ค่ะมาบรรจุแทนนะคะแล้วก็เขาใช้พื้นที่น้อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ราคาหลักร้อยเองค่ะมาค่ะมาดูภายในตู้เย็นเมื่อเราจัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างอีกนะคะให้เราใส่ของได้อีกนะคะแน่นอนเดี๋ยวหมดคลิปนี้จะต้องไปช้อปปิ้งนะคะเพราะว่าเรามีพื้นที่เหลือค่ะ สรุปนะคะก็คือเห็นไหมคะว่าเราใส่ของอะไรลงไปเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนแล้วก็หยิบใช้ได้ง่ายด้วยนะคะแต่เดิมนะคะถ้าเราไม่มีชั้นพวกนี้นะคะเราก็จะหยิบแค่ของด้านหน้าปกตินะคะเราก็จะลืมมองไปว่าเอ๊ะด้านหลังยังมีของเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วเราคิดว่าของหมดแล้วเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ก้มลงไปมองของภายในเลยทำให้เราก็ซื้อของมาเพิ่มนะคะและของภายที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะหมดอายุไปนะคะแต่ถ้าเรามีชิ้นลิ้นชักแบบนี้นะคะเราก็จะหยิบใช้ได้สะดวกเลยนะคะว่าแบบเนี่ยใช้ไปแล้วถ้าเราต้องการจะเติมของนะคะเราก็แค่ดันด้านมาแบบนี้แล้วเราก็เติมของนะคะจะทำให้ของเนี่ยไม่ค้างอยู่ด้านหลังตู้เย็นด้วยค่ะ หยิบใช้ได้สะดวกมากๆเลยนะคะ แบบนี้เห็นได้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นกล่องแบบทึบๆแบบนี้ก็เขียนให้เรียบร้อยว่าด้านในคืออะไรค่ะ ชั้นบนนะคะก็จะเป็นผักก็คงความสดได้มากขึ้นด้วยขวดพลาสติกของเราค่ะ ผักต่างๆนะคะที่ก่อนอิ๋วจะนำมาใส่ขวดแบบนี้แช่ตู้เย็นนะคะ อิ๋วก็จะนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แช่เอาไว้ประมาณ 40-1 ชั่วโมง หลังจากนั้นค่ะอิ๋วก็จะผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วก็ค่อยมาบรรจุใส่ขวด ถ้าเรานะคะไม่ทำให้แห้งแล้วเราก็นำมาแช่ตู้เย็นเลย แทนที่จะคงความสดนั่นแปลว่าเรายิ่งเร่งความเน่าเสียให้กับผักและผลไม้ของเราให้เน่าเสียได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเป็นพริกนะคะ พริกอิ๋วก็จะเด็ดขั้วออกก่อนนะคะ ขั้วสีเขียว ขั้วสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยนำมาบรรจุใส่กล่องค่ะ ถ้าเป็นพวกผักกาดขาวพวกนี้นะคะ เวลาที่อิ๋วล้างน้ำเสร็จและอิ๋วต้องการผึ่งให้แห้ง อิ๋วจะคว่ำหัวน้องเขาลงแบบนี้เพื่อที่น้ำนะคะ ก็จะได้แบบว่าไม่ตกค้างอยู่ภายในตัวน้องเขานะคะ จะได้แบบออกมาให้หมด แล้วก็เวลาแช่อิ๋วก็จะแช่แบบนี้ด้วยนะคะ เผื่อน้ำค้างอยู่อีกด้านในนะคะ ก็จะได้แบบลวกออกมาแล้วก็ไม่เน่าเสียค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะนำทริคเทคนิคดีๆ ตัวช่วยในการจัดระเบียบนะคะ ไปจัดระเบียบตู้เย็นของทุกคน แล้วหวังว่าทุกคนจะมีตู้เย็นที่สวยสดงดงามเป็นระเบียบค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ